สวัสดีครับ อันนี้คือตู้ควบคุมมอเตอร์นะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว ให้ลองเช็คเบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับ ว่าตู้ทำงานปกติหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นแบบในคลิป ลูกค้าสามารถติดต่อมาทางเราได้เลยครับ ก่อนที่จะนำไปใช้งานจริง นี่นะครับ เสียบไฟ เอ ซี เข้าที่ terminal นะครับ สองเส้น สับเบรกเกอร์ขึ้น เช็คไฟ มีไฟ
ไฟตรงนี้ก็ขึ้น
ใช่ครับ ไฟก็ขึ้นตามนี้
ช่องที่สองขึ้นเลย
ช่องที่สองจะไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้วให้เช็ค manual auto ครับ สวิตช์ว่ามันทำงานไหม ถ้าทำงานไฟเขียวจะขึ้นแบบนี้นะครับ
โอเค
แล้วถ้าสมมติว่ามันทำงานแล้ว ตรงช่อง terminal จะมีไฟออกตรงนี้ครับ
อืม
และตรงนี้ก็จะไม่มีไฟครับ
โอเค
แล้วก็แบบ auto ก็คือ timer เราจะตั้งเวลาการทำงานนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปใช้งาน แต่ไฟก็ต้องออกเหมือนเดิม คือตรงนี้ต้องมีไฟ ตรงนี้ไม่มีไฟครับ
อืม
แล้วก็เราจะมาเช็คตอนว่า overload เราตัดไหมก็ตรงตรงนี้นะครับ
ตอนไหน โอเค
ไฟเหลืองจะขึ้นการทำงาน และทีนี้เราจะใช้งานไม่ได้ครับ ไฟก็จะไม่ออก
โอเค
แล้วก็กด reset ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟก็ออกเหมือนเดิมตรงนี้ เนี่ยการเช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดปัญหาอะไรก็ติดต่อมาทางร้านได้ครับผม
คือถ้าเช็คแล้วเป็นตามนี้ก็คือเอาไปใช้งานได้เลย
ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ